สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ให้พี่พอใจอาบน้ำนะคะแม่ค่ะ กินน้ำไหมเอ่ย อะไรพี่พอใจเป็นไร เสียงคำรามแล้ว เป็นไรลูก
เป็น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 เห็นไหม เห็นไหมถอย ถอย ถอยถอย ถอย ถอย เป็น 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 ถอย ถอย ถอยบิน ยกยืนเอามา ถอยถอย ถอย ยืนขึ้น มาถอยถอยถอย มา มา ถอย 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 ยืนขึ้นเอาเดี๋ยวนะ มาเนี่ย ถอยนะ ถอย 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 บิน เอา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  ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืน นี่ถอย
โอ้มีเสียงด้วย
ถอยมา มา มา มา
โอ้โอ้ยลื่นลื่นระวังลูก ไปปิดน้ำเลย ไปปิดน้ำก่อน ไม่เอาพี่พอใจปิดน้ำก่อนเลย ไปปิดน้ำกับพ่อเลย อย่าเดินไปทั่วไปปิดน้ำเร็ว
มามา มา
ปิดน้ำเลย ไปปิดน้ำกับพ่อเลย
มา มา
พาไปเดินเล่นนะคะแม่แม่ค่ะ บรรยากาศช่วงเย็นหน้าบ้านนะคะร่มรื่นมากเลยค่ะเย็นสบายนะคะแม่ๆค่ะ กินไหมเอ่ย ทำอะไรพี่พอใจ
ฮึบฮึบ
จะมุดหาอะไรคะ มุดหาอะไรลูก อะไร
เนี่ย
ป่าไปเดินเล่นป่ะ ป่าดูว่าพี่พอใจจะไปไหมคะแม่ค่ะ ในเมื่อไม่มีวันนี้ไม่มีน้องไปด้วยจะไปหรือเปล่า ไปไหมเอ่ยไม่มีน้องไปด้วย ไปไหม
อ่า ตันเต้นตันเต้น เต้น ไป
อืม เป็นยังไงลูก <laughs> ขุดอีกแล้ว โอ้ยเนาะ <laughs> อ่ะเล่นไปลูก เล่นก่อนเล่นก่อน ดูดูพี่พอใจนะคะแม่ค่ะ เล่นระวังนั่นนั่นนั่น
อันนี้ อันนี้ มามา มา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  มา มาเนี่ย มา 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 เอา เออเออถอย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 มาเนี่ยเนี่ย เนี่ย มา มา มา
<laughs> โอ้โห ถ้ามีลูกบอลนี่สงสัยชอบเลยโอ้ยโอ้ย
เออเต็มไหมเต็มไหมเนี่ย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 
<laughs>
เนี่ย มานี่มานี่ มา นี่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  นี่ มา มา เอานี่เอา เอาเออ เอา
ชอบเลยพี่พอใจชอบใจเลย พอปล่อยให้เล่นหน้าบ้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวัง
เอ้ยนี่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 ถอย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 มาถอยมาถอยมา เอาเอา
โอ้โอ้โอ้ย
เฮ้ยถอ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 ยมา มาเนี่ย
อย่าลูกอย่า
มา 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 มาเนี่ย มา เอา
อุ้ยอุ้ย
มามาถอยมาถอยมาถอยมา มา มา
โอ้ยถูกใจพี่พอใจเลยเนาะพอปล่อยมา
เนี่ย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 ถอย ถอย
ไปทำไมไฟเขาน่ะนะ ถ้ามีลูกบอลนี่ถูกใจเขาเลยนะแม่แม่ค่ะดูค่ะ โอ้ยโอ้ย น้องเรียกไปแล้วนะคะแม่แม่ค่ะโอ้ย น้องเรียกไปแล้ว
มามามา มาเร็วมามา มา
พ่อเรียกจะมาไหมคะแม่แม่คะ
มามา
พอน้องร้องนี่รีบไปเลยพ่อเรียกจะมาหรือเปล่า
มา
ดูว่าพ่อเรียกจะมาไหมดูนะคะแม่แม่
มา มาเร็วมามา มา มา มาเร็ว เนี่ยเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ย มา มา มาเร็วมา มา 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 มา
มามา
มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ฮ่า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 ไปไหนไปไหนอ่ะ ฮึบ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  เนี่ย เนี่ย
<laughs>
เออ ฮึบฮึบฮึบ เออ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 
โอ้ย โอ้ยตายแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> ตายแน่ตายแน่ โอ้ยไม่รอดนะคะแม่แม่ค่ะไม่รอดแน่ตัวนั้น เตะไม่ถูกสักทีนะอยู่ใต้ท้องนะคะแม่แม่ค่ะเอ้า อืม นะคะ อุ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ยสนุกเขาเลยนะแม่ พ่อพ่อยืนลุ้นนะแม่แม่พ่อลุ้นยืนลุ้นด้วย
เออ เอา เอา เอาเออเออ เออ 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 เอาเออเออ เออ เออ
พ่อลุ้นให้ยืนลุ้นให้กำลังใจนะคะแม่แม่
เออ เออเออ เออ เอาเอา เอา อึบเออเออ
ออกได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย ได้ไหม
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบเออ
โอ้
เออเออ เออเออ เออ เออเออเออ ฮึบ
ดูดูดูค่ะพยายามโอ้ระวังค่ะนั้น
เออเออเออ
โอ้ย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 
เออต้นไม้ต้นไม้เออ เนี่ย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  มานี่
ไม่สนพ่อค่ะแม่แม่ค่ะ ไม่สนพ่อเรียกได้ก็ไม่สนนุ่นไปหาน้องเฉยเลยนะคะแม่แม่ค่ะ หาน้องแล้วเรียกได้ไม่สนเลย
มามามา มาเร็วมา มา มา
พอเรียกมาอีกแล้ว
โอ้โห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 
ลูกเบกลูก ลูกลูกพอใจไหมโอ้ย โอ้ย
นี่นี่
ไม้ไม้
ต้นไม้
ไม่ใช่ไม้นี่นะมันจะแทงเอาหนาพ่อนี่
มานี่ เล่นนี่
โอ้ย จะตกอกตกใจหมดเลยนะน้องพอใจลูก
เน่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  ถอย
โอ้ยแม่ค่ะกว่าไป พี่พอใจสนุกคนเดียวน้องรุ่งก็ไม่ยอมให้สนุกเหมือนกันนะแม่แม่ อุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยสนุกใหญ่เลยเนาะ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้
โอ้อ่ะ อ่ะมีความเอ้าได้ไหมเอ่ยอุ้ยเตะเองเดียว
เออ เนี่ยเนี่ยถอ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 ย ถอย
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรอชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ